สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาสอนทำพวงมาลัยวันแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีกาว กรรไกร กระดาษ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะพับกระดาษครึ่งนึงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ ตัดกระดาษครึ่งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขีดเส้นกว้างประมาณหนึ่งเซน แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดกระดาษเลยค่ะ นี่นะคะ เอาอ้ากว้างๆนะคะ ใช้กรรไกรระมัดระวังด้วยนะคะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นเส้นๆแบบนี้เหมือนบะหมี่นะคะ ตัดเยอะๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทากาวนะคะ ก็ม้วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ทำหลายๆอันนะคะ แล้วก็นำมาต่อกันนะคะ ทากาวเลย นะคะ เราต้องติดก่อนที่กาวจะแห้งนะคะ ต่อจนได้เป็นพวงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็วาดรูปหัวใจสีดวงนะคะ แล้วก็ระบายสีให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วเราก็ตามไปติดพวงมาลัย เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วก็ เมื่อวาดรูปหัวใจเสร็จแล้ว เราก็ทากาวข้างหลังบนหัวใจแล้วก็ แปะบนพวงมาลัยได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกไหม?